คุณแม่แบงค์เลสเตอร์เนี่ยแจ้งความคุณวิทย์เพื่ออะไรแล้วส่งข้อความมาจิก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 บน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 ดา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  แม่จะมาทำอย่างนี้กับผัวดูไม่ได้กูไม่ต้องรอให้ศาลหรืออะไรเรียกกูมาหาเองค่ะถ้ายังส่งข้อความมาลุงลังอย่างนี้อีกเนี่ยหนูจะขอหมายศาลบ้างแล้วนะคะแม่ทำได้หนูก็ทำได้ค่ะ
กลายเป็นประเด็นที่ทำเอามาดามแพมถึงกับเดือดจัด ไม่รอหมายเรียกแต่บุกไปถึงโรงพัก หลังแม่แบงค์เลสเตอร์ แจ้งความจับคุณวิทย์สามีของตน ข้อหาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หลังสามีทำคลิปเล่านิทาน แม้จะไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงใคร แต่แม่ของแบงค์เลสเตอร์ก็ส่งข้อความรัวๆ มีทั้งพิมพ์สุภาพและหยาบคายมาด่า สรุปแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปฟังมาดามแพมเล่ากันค่ะ
วันนี้อยู่ที่โรงพักสายไหมนะคะเนื่องจากแม่ของแบงค์เลสเตอร์ได้แจ้งความผัวมาดามแพมว่าทำลายชื่อเสียงไม่ต้องเจอหมายเรียกค่ะกูมาเองแล้วค่ะปัญหามันเกิดอยู่ว่าคลิปที่คุณวิทย์ทำไปไม่มีการกล่าวหาไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับคุณแม่ของแบงค์เลสเตอร์คุณแม่แบงค์เลสเตอร์เนี่ยแจ้งความคุณวิทย์เพื่ออะไรแล้วส่งข้อความมาจิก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 บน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 ดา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 ด้วยคำที่สุภาพบ้างและหยาบคายบ้างแม่จะมาทำอย่างนี้กับผัวดูไม่ได้กูไม่ต้องรอให้ศาลหรืออะไรเรียกกูมาหาเองค่ะเจ้าหน้าที่จะได้ไม่เหนื่อย
พูดอย่างนี้เอาไปกี่กระทงดีจ๊ะ
หลังจากที่มาดามแพมและก็ช่องผัวมาดามแพมได้รับทราบข้อกล่าวหาทั้งหลายแหล่ซึ่งเรารอหมายเรียกไม่ไหวแล้วเราเลยมาหาคุณตำรวจแล้วคลิปต่างๆก็ไม่ได้พาดพิงถึงชื่อคุณแม่เลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นและการแจ้งความในครั้งนี้สรุปเป็นไม่มีมูลข้อสงสัยที่ว่าเราจะทำยังไงกับแม่ของแบงค์เลสเตอร์แพมทำคลิปนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าแม่ค้าอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าอยากจะแจ้งความอยากจะทำอะไรแม่ใช้วิจารณญาณด้วยเนี่ยวันเนี้ยหนูต้องหยุดงานหนึ่งวันเพื่อที่จะมาพี่กันจอมพลังบอกแล้วว่าให้อยู่เฉยๆอยู่เฉย
<laughs> ทำไมพาดพิงไปมั่วโซ่หมดเลยล่ะจ๊ะ
ๆไปร้อยมาลัยแล้วขายตามสี่แยกก็ได้ไม่ผิดค่ะน้องแบงค์เขาก็ทำมาก่อนต่อไปนี้นะคะถ้าคุณแม่ส่งข้อความมาอีกถือว่าหนูจะมาแจ้งความกลับค่ะไม่รู้ข้อหาอะไรแหละเดี๋ยวเราไปหาไปหาได้มาและที่สำคัญหนูแมวเพิ่งตายค่ะแม่ลูกตายหนูก็ลูกตายค่ะหนูก็มีความเสียใจเช่นเดียวกันถ้ายังส่งข้อความมาลุงลังอย่างนี้อีกเนี่ยหนูจะขอหมายศาลบ้างแล้วนะคะแม่ทำได้หนูก็ทำได้ค่ะ
หมายสารไหนจ๊ะ
ศาลไคฟงค่ะ
<laughs>
ท่านเปาต้องช่วยค่ะอีซอขยี้ข่าวมาเป็นเปาบุญจิ้นแล้วรับเรื่องหนูไว้ด้วยค่ะกรุณาด้วยนะคะและคุณแม่กรุณาหยุดแล้วอยู่เฉยๆอย่าสร้างขอใช้คำว่าวีรกรรมนะคะ
นี่หมิ่นประมาทไปหลายข้อหาแล้วนะเนี่ย
สรุปง่ายๆนะคะ คดีของคุณแม่แบงค์เลสเตอร์ และผัวมาดามแพมไม่มีมูลใดๆส่งฟ้องได้ คุณพี่ตำรวจได้ชี้แจงขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็คุณแม่สวัสดีนะคะฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่แบงค์เลสเตอร์นะคะ ไม่มีมูลฟ้องไม่ได้ค่ะ กูก็รอหมายไปเถอะไม่ต้องรอแล้วค่ะ
สรุปแล้วว่าคดีความของแม่แบงค์เลสเตอร์และสามีของมาดามแพมไม่มีมูลใดๆที่สามารถส่งฟ้องได้ งานนี้มาดามแพมพูดชัดเจนเลยค่ะ ว่าอยากให้คุณแม่หยุดและอยู่เฉยๆ อย่าไปเรื่อยสุ่มสี่สุ่มห้าและหยุดส่งข้อความมาได้แล้ว ระวังจะโดนฟ้องกลับ